เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมก็กลับมาพบกับผม DewCraft เกมเมอร์กับเกม Minecraft หรือว่า Minecraft PE กันอีกเช่นเคยเลยนะครับ ก็สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็เหมือนเดิมเลยนะผมก็จะมาทำการรีวิว Add-on นะครับผมซึ่ง Add-on ที่ผมจะนำมารีวิวในวันนี้นะครับผมก็มีชื่อ Add-on ว่า Land of Mutant นั่นเองนะครับ ก็จะเป็น Add-on เกี่ยวกับพวกเรื่อง monster หรือว่าสิ่งมีชีวิตใน Minecraft นะครับผมที่เป็นในรูปแบบของกลายพันธุ์นั่นเองนะโอเคซึ่งเดี๋ยวหน้าตา Add-on เนี่ยเดี๋ยวมันจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมกันเลยดีกว่านะครับผมเดี๋ยวลิงก์ดาวน์โหลดนะครับผมก็จะทิ้งไว้ตรง description หรือว่าในคำอธิบายเหมือนเดิมเลยนะครับก็ไปโหลดเล่นกันได้เลยนะครับผมแต่ว่ายังไงนะครับผมก็เหมือนเดิมเลยนะก่อนที่จะไปรับชมคลิปวิดีโอกันนะครับผมก็รบกวนคุณผู้ชมกันหน่อยนะช่วยกันกดไลค์กดติดตามกดแชร์แล้วก็กดลูกกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับโอเคซึ่งถ้ากดกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมเจ้าตัวคลิปวิดีโอหรือว่า Add-on กันเลยดีกว่านะครับไป หลังจากที่ทำการโหลดแล้วก็ลง Add-on อะไรเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ให้คุณผู้ชมนะครับผมมาตรงพวกหมวดหมู่ไข่นะครับนี่มันก็จะมีไข่นะครับผมที่หน้าตาแปลกๆถูกเพิ่มเข้ามานะครับนี่ก็จะเป็นพวก monster หรือว่าสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์หมดเลยนะครับผมนะเนี่ยคุณผู้ชมก็ลองสังเกตไข่ดูดีๆเนาะมันจะไม่เหมือนกับพวกไข่ monster แบบปกติของตัวเกม Minecraft นะครับผมนะแล้วก็ข้างล่างสุดเลยนะครับนี่มันก็จะมีพวกไอเทมต่างๆประมาณนี้นะครับก็จะมีดาบอะไรพวกนี้ด้วยเนาะโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตแบบทำการเตรียมพวกไข่ monster กลายพันธุ์ก่อนสักครู่นะครับผมโอเคครับตอนนี้ก็ทำการเตรียมมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูทีละตัวกันเลยดีกว่านะครับผมเริ่มจากไข่แรกนะครับผมมีชื่อว่า Mutant Axolotl นะครับผมนะ นี่ก็จะหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับผมนะตัวนี้รู้สึกว่ามันจะต้องอยู่ในน้ำนะครับผมนะสำหรับเจ้าตัว Axolotl เนาะอ๋อแล้วผมลืมบอกนะครับผมพวกMutant นะครับผมพวก monster กลายพันธุ์พวกนี้เนี่ยสามารถเกิดได้เองตามธรรมชาติทุกตัวเลยนะครับผมนะเราไม่จำเป็นจะต้องเสกนะแต่ว่าผมเองเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยมันเกิดที่ไหนกันบ้างเนาะเพราะว่า add-on อันนี้เนี่ยผมไปหาข้อมูลมาแล้วแต่ว่าหาไม่เจอนะอ๋อแล้วผมลืมบอกนะเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมก็แค่จะเสกให้คุณผู้ชมดูเฉยๆนะครับผมนะเพราะว่าผมเองก็ไม่รู้ข้อมูลเกี่ยวกับเจ้าตัว add-on อันนี้เลยเนาะก็ถ้าเกิดคุณผู้ชมคนไหนที่รู้ข้อมูลของ add-on นะครับผมก็สามารถคอมเมนต์แบบแบ่งปันข้อมูลกันได้นะครับผมนะเจ้าตัว Axolotl นะครับก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับนี่ก็มีหลากหลายสีนะครับผมนะต่อมาครับผมอันนี้จะเป็น Royal Keeper Throne นะก็จะเป็นในส่วนของบัลลังก์ของเจ้าตัว Creeper นั่นเองนะครับนี่คือบอกเลยนะครับว่าโคตรเท่นะครับนะแล้วก็สามารถที่จะขึ้นไปนั่งได้ด้วยนะครับนี่เป็นแบบบัลลังก์ราชาอะไรพวกนี้นะฮะนี่โคตรเท่นะครับผมนะอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะต้องไปหาจากไหนนะครับในโหมดเอาชีวิตรอดเนาะ ต่อมาครับผม Mutant Skeleton Horse นะก็จะเป็นม้านะครับผมนะเป็น Skeleton ม้านะแบบเขาเรียกอะไรนะ ม้าโครงกระดูกกลายพันธุ์นะครับผมนะคิดชื่อไม่ออกเลยครับผมนะนี่ก็จะเป็นประมาณนี้ ต่อมาครับผมไอ้นี่อะไรเนี่ย Attack Total เหรอ เป็นเต่าเหรอ เต่าแบบโจมตีเหรอ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ คืออะไรอ่ะ น่าจะเป็นเต่าแบบโจมตีปะ อยู่คล้ายๆก็ซิล่าเลยดูดิ <laughs> มีครีบด้วย นะครับผมนะ น่าจะใช่นะ น่าจะเป็นเต่าโจมตีนะครับผมนะ ต่อมาครับผม Mutant Royal Creeper นะ เอาคุณผู้ชมลองสังเกตดูนะ ถ้าเกิดไข่ไหนเนี่ยที่มันมีมงกุฎอยู่ที่ไข่เนี่ย อันนั้นก็คือจะเป็นพวกแบบตัวราชาอะไรพวกนี้นะครับผมนะ นี่คุณผู้ชมเห็นไหมเนี่ยวัวมันเกิดเองเห็นไหม เนี่ยมันเกิดเองตามธรรมชาติได้นะครับผมนะ มาดู creeper กัน นี่ อันนี้ก็จะเป็นราชา creeper ก็จะเป็นอะไรประมาณนี้เลยนะครับ โอเคมาแล้วผมลองเสกแบบชาวบ้านดูนะครับ ว่า มันจะเป็นยังไงนะครับ นี่เห็นไหมเจ้าตัว creeper ก็จะปล่อยพลังอะไรอย่างนี้ได้เลยนะครับ นี่ดูดิโคตรเท่นะ เดี๋ยวผมลองแบบเสกใส่เจ้าตัวม้าดู มันทำอะไรไหม ไม่ทำนะครับผม แล้ว Axolotl ไปไหนแล้ววะ อ๋อ นี่ลงน้ำนะครับ อยู่ในน้ำ Axolotl มันโจมตีชาวบ้านไหม ไม่น่าจะโจมตีนะครับผมนะ พวก mutant บางตัวมันก็ไม่ได้แบบดุร้ายอะไรพวกนั้นนะครับผมนะ นะครับ อันนี้จะเป็น creeper นะครับผมนะอะไรประมาณนี้นะฮะ ต่อมาครับผม Mutant Bee นะครับผมก็จะเป็นผึ้งนะครับ นี่ดูดิ มันปล่อยเป็นระเบิด TNT ออกมานะ เป็นพายุนะครับผมนะอะไรประมาณนี้ ต่อมาครับผมผึ้งครับผมผึ้งกลายพันธุ์นี่ก็จะเป็นผึ้งตัวใหญ่นะครับทำอะไรชาวบ้านไหม ไม่ทำนะครับผม แต่คิดว่าถ้าเกิดเราอยู่ในโหมดเอาชีวิตรอดแล้วเราไปตีมันเนี่ย มันน่าจะโจมตีเราอยู่นะ พวก mutant พวกนี้นะครับผมนะ ต่อมาครับผมMutant Royal Pillager นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเจ้าตัว Pillager กลายพันธุ์ที่เป็นแบบราชาหรือเปล่า นี่เห็นไหมมันก็จะมีมงกุฎอยู่บนหัวนะครับผมนะ มันทำอะไรได้ไหมผมอยากรู้ว่ามันมีพลังอะไรหรือเปล่า นะครับ เป็นการแบบเสกธนูออกมานะ นี่ลูกธนูออกมาประมาณนี้นะครับ นี่ โคตรตึงนะ แล้วตัวมันเองก็สามารถที่จะยิงธนูได้เหมือนกันนะครับ ต่อมาครับผมไอ้นี่นะครับผม Baby Iron Golem นะครับผมนะ ก็จะเป็น <laughs> golem แบบตัวเล็กนะครับผมนะ นะครับ มันทำอะไรชาวบ้านไหม ไม่น่าทำนะ แต่คิดว่ามันน่าจะโจมตีกับพวกสิ่งที่ไม่ถูกกับมันหรือเปล่าเดี๋ยวผมลองเสกใส่เจ้าตัวนี้ดู มันก็ไม่สู้นะครับผมสำหรับเจ้าตัว Baby Iron Golem นะอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ มันน่าจะไม่สู้กับใครเลยหรือเปล่า แบบยังเป็นเด็กอยู่อะไรเงี้ยนะฮะ ต่อไปครับผม Mutant Zoglin นะครับปึ๊บ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะไอ้นี่มันโจมตีชาวบ้านนะครับผมนะ น่าจะเป็นแค่แบบขวิดเฉยๆนะ พุ่งไปขวิดอะไรอย่างนี้นะฮะ อะไรประมาณนี้นะครับ อ๋อนี่ไง ไอ้ Baby Iron Golem มันปล่อยพลังอยู่เนี่ย เนี่ยมันจะปล่อยเป็นแบบพวกบล็อกเหล็กออกมานะครับ เนี่ย นะครับ เอาแล้วฝนตกอีกแล้วนะฮะ โอเคครับ มาเรามาดูกันต่อนะครับ ต่อมาครับผมก็จะเป็นในส่วนของ Mutant Style ใช่ไหม ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่านะ อ่านว่า Style หรือ Stay เนี่ย ถ้าเกิดผมอ่านตัวอะไรผิดไปต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็จะเป็นเหมือนตัวอะไรอ่ะ มันคือตัวอะไรนะทุกคน ใช่ skeleton หรือเปล่าไอ้ดีไม่รู้เหมือนกัน ไม่ใช่นะ ไม่รู้คือตัวอะไรนะ ดูไม่ออกนะทุกคน ตัวนี้ทำอะไรได้อ่ะ ฟันดาบเหรอ ใช่ไหมเนี่ยเหมือนมันฟันดาบนะครับเอาแล้วมันตีกันเองเฉยเลยนะครับ คืออะไรเนี่ยนะต่อมาครับผม Mutant Warden นะครับผมนะมา นี่ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับเป็น Warden ที่แบบฟิตหุ่นมาแล้วนะ <laughs> ถ้าเป็น Warden ในเกม Minecraft มันจะตัวแบบทุ่มๆอวบๆใช่ไหม อันนี้จะเป็นแบบฟิตหุ่นมาแล้วอะไรเงี้ยนะฮะ นี่ อ่ะลองดูการโจมตีนะครับว่าจะเป็นยังไงนี่เป็นการทุบนะครับผมนะ เฮ้ย golem มันโตเองได้ด้วยหรือเปล่าคุณผู้ชมเมื่อกี้ใช่ไหมไอตัว baby iron golem อ่ะ จู่ๆมันก็กลายเป็นร่างโตเลยนะครับ มันน่าจะโตเองได้นะครับผมแต่น่าจะต้องรอเวลาหรือเปล่าเพราะผมยังไม่ได้เสกไอตัวใหญ่ออกมาเลยนะ จู่ๆแบบมันก็ตัวใหญ่ต่อหน้าต่อตาผมเลยนะครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ ต่อมาครับผมอันนี้จะเป็นmutant ซอมบี้ตัวกลางวันนะครับนี่ก็จะเป็น หน้าตาประมาณนี้นะครับโอ้โหแบบเสียงไอเจ้าตัว ไออะไรนะไอ Warden ดังมากนะทุกคน ผมขอเบาก่อนนะฮะโอเค ต่อมาครับผม Mutant Dropnet นะครับผม นี่ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับมี2หัวนะ มันปล่อยเต่าออกมาใช่ไหม เนี่ยมันปล่อยเจ้าตัว Attack Turtle นะครับเนี่ยมันปล่อยไอตัวเต่าออกมานะครับผมนะ อะไรประมาณนี้นะครับอันนี้จะเป็น TNT Nado นะก็จะเป็นพลังของเจ้าตัวไอ Creeper นะครับผมนะ นี่ อะไรประมาณนี้นะฮะ ต่อมาครับผม Mutant Vindicator นะครับผมนะมาเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไง ปึ๊บนี่ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเสกชาวบ้านด้วยนะครับมันจะได้แบบ ใช้พลังให้ดูนะ มันทำอะไรให้เราดูหรือเปล่าเอาแล้วมันไปหาโกเลมเฉยเลยนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมเสกใหม่อีกตัวหนึ่งนะครับ มันทำอะไรหรือเปล่า น่าจะฟันเฉยๆนะน่าจะไม่ได้ปล่อยพลังอะไรนะครับ บางตัวพลังอะไรมันก็ไม่ได้ดูเวอร์วังนะครับผมนะ นะครับแค่แบบรูปร่างมันกลายพันธุ์เฉยๆเป็น mutant เฉยๆอะไรเงี้ยนะฮะโอ้ยตอนนี้มันเยอะแล้วนะครับเริ่ม lag แล้ว นะครับขอค่าก่อนนะ โอเคต่อไปครับผมก็จะเป็นในส่วนของ Mutant Skeleton นะครับผมนะมา นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ มีหัวแบบเล็กๆงอกออกมาด้านซ้ายด้วยนะเอ้ยด้านขวาด้วยนะครับผมนะ มันทำอะไรได้ไหม ลองดูนะครับ เหมือนมันจะไม่ทำอะไรชาวบ้านหรือเปล่า มันไม่ตีเหรอ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ต่อมาครับอันนี้เหมือนจะเป็นพลังของตัวอะไรหรือเปล่า เนี่ย อันนี้ยังไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นพลังของตัวไหนนะเดี๋ยวก็คงต้องรอดูนะเพราะว่าผมเท่าที่ผมเสกมายังไม่เห็นแบบพวก mutant ตัวไหนปล่อยพลังแบบนี้ให้ดูเลยนะครับ นะครับหรือว่าอาจจะปล่อยแล้วแต่ผมไม่เห็นเองอะไรเงี้ยนะฮะโอเคครับมาก็มาดูกันต่อเลยนะครับต่อมาครับผมก็จะเป็นในส่วนของ Mutant Wither Skeleton นะครับนี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็จะอยู่คล้ายๆกับเจ้าตัว Skeleton เลยเนาะไอ้นู้นมันถือกระดูกใช่ไหมอันนี้ถือดาบนะฮะ แต่มันก็ไม่ทำอะไรชาวบ้านเหมือนเดิมนะฮะ นะครับ โอเคต่อมาครับผมก็จะเป็นในส่วนของ Iron Block นะนี่จะเป็นบล็อกของเจ้าตัว golem นะครับผมนะเนี่ย golem มันจะเสกบล็อกอันนี้ออกมานะครับผมนะเจ้าตัวไอ้ mutant golem นะครับนี่อะไรประมาณนี้เอ้ยผมลองเอาบล็อกนี้ไปตีเจ้า skeleton ดู เฮ้ยมันยิงอะไรออกมา เหมือนมันปาเป็นกระดูกออกมาใช่ไหม มันปากระดูกนะครับไอ้เจ้าตัวนี้นะฮะเอ้ยเดี๋ยวผมเก็บในส่วนของเจ้าตัวไอ้เจ้าไอ้บล็อก iron golem ไว้ดีกว่านะครับเอาไว้แบบเสกแล้วก็ใส่เจ้าพวก mutant เนาะมันจะได้แบบโชว์พลังให้เราดูอะไรเงี้ยนะฮะ ต่อไปครับผมก็จะเป็นในส่วนของ spider egg นะครับ ก็จะเป็นไข่แมงมุมหรือเปล่าแมงมุมจิ๋วเลยนะเนี่ยตัวเล็กนิดเดียวเลยครับผมนะเนี่ยดูดิ นะครับต่อมาครับผมก็จะเป็นในส่วนของ spin paralysis web นะครับผมไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่านะคืออะไรอ่ะ อ๋อเป็นการแบบยิงใยออกมานะครับผมนะ นี่อะไรประมาณนี้นะฮะ โอเคนะครับต่อมาครับผม Mutant Piglin นะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเสกเจ้าตัวไอ้นี่มานะครับเจ้าตัวบล็อกนี้นะครับ จะได้ดูว่ามันปล่อยพลังอะไรได้หรือเปล่านะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะ ลุงนี้ผมเอาไอ้บล็อกนี้มาใช้แทนเจ้าตัวพวก Villager ดีกว่าเนาะเพราะว่ามันโจมตีหมดเลยนะครับผมนะ มันไม่โชว์พลังอะไรเลยอะตัวเนี้ย ไม่โชว์อะไรเลยเหรอ อ๋อมันยิงธนูได้นะครับผมนะแต่มันฟันดาบไม่ได้เหรอ หรือยังไง เห็นมันถือดาบด้วยเหมือนกันนะครับ อันนี้น่าจะไม่ได้หรือเปล่า เห็นมันยิงแต่แบบธนูอย่างเดียวนะครับ เนี่ยเห็นไหมมันยิงแต่ธนูอย่างเดียวนะครับโอเคช่างมันแล้วกันเนาะ ต่อมาครับผมก็จะเป็นในส่วนของ Mutant Hoglin นะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ อาจจะลองเสกอันนี้ไปนะครับว่ามันทำอะไรได้ น่าจะแค่ควิดเฉยๆหรือเปล่าตัวนี้นะครับน่าจะปล่อยพลังอะไรไม่ได้นะ นะครับน่าจะแค่ควิดเฉยๆนะ โอเคต่อไปครับผมก็จะเป็นในส่วนของ Mutant Evoker นะครับ ปึ๊บนี่ ตัวนี้นะครับมันทำอะไรได้อะมันเสกหมูออกมานะทุกคนแล้วก็มีเป็นพลังอะไรด้วยออกมาไม่รู้นะครับดูไม่ทันนะครับ เดี๋ยวขอดูอีกทีนึง ไหนลองปล่อยพลังใหม่อีกทีสิ นี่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 โอ้โหแล้วมันเรียกลูกน้องออกมาด้วยนะครับผมเจ้าตัว Evoker ป่ะเมื่อกี้ เฮ้ยเวอร์เวอร์จัดนะครับ ขออีกทีได้ปะ เมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นปะ แบบเสกออกมานะแบบเสกอะไรที่แบบกัดๆออกมาด้วยก็ไม่รู้นะครับผมนะแล้วก็เสกไอ้เจ้าตัว Evoker ออกมาบินออกมาเต็มเลยเมื่อกี้นะฮะ เอามันไม่โชว์ให้เราดูแล้ววะทุกคน โอเคไม่เป็นไรนะครับ ต่อมาครับผมก็จะเป็นในส่วนของ Mutant Pig นะก็จะเป็น Mutant หมูนะครับนี่นี่มันเสกออกมาอีกแล้วนะครับเนี่ย Evoker เนี่ย นะครับผม นะเจ้าตัวหมูนี่มันทำอะไรได้ไหม เดี๋ยวรอดูนะครับ บล็อกเดินตามไม่ทันนะฮะ ทำอะไรได้ไหม ไม่ได้นะครับน่าจะแค่กัดเฉยๆนะแบบโจมตีเฉยๆนะเจ้าตัวหมูนะครับผมนะโอเคครับมาเราก็มาดูกันต่อนะครับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ Iron Golem นะครับอันนี้น่าจะเป็น golem ตอนโตนะนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่มันก็สามารถที่จะปล่อยพวกบล็อกออกมาได้นะครับประมาณนี้เลยเนาะก็จะเป็นบล็อกที่ผมเสกมาเมื่อกี้นะครับผมนะก่อนหน้านี้ที่คุณผู้ชมเห็นนั่นแหละมันจะเป็นบล็อกของตัว golem นะครับดูดิแล้วเสกออกมาอย่างเยอะนะครับผมนะ นะครับมันมีพลังอื่นอีกไหมเจ้าตัว golem เนี่ย น่าจะเสกบล็อกอย่างเดียวหรือเปล่า อันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกันนะ ต่อมาครับผม Mutant Mushroom นะครับผมนะก็จะเป็นไอหมูไอที่มันมีเห็ดอ่ะ เอ้ยไม่ใช่หมูดิวัวนะครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มันทำอะไรได้ไหมเจ้าไอวัวเห็ดเนี่ย ก็น่าจะแค่แบบกัดโจมตีเหมือนเดิมนะครับ น่าจะไม่มีพลังแบบอะไรเวอร์วังนะครับผมนะ ต่อมาครับผมตัวนี้อ่านว่าอะไรอ่ะ ฟาร์ม อะไรอ่ะ อ่านไม่ถูกนะครับตัวนี้ <laughs> โอเคเป็นว่าเดี๋ยวขอเสกเลยแล้วกันนะครับ เฮ้ยเป็นเหมือน Wither หรือเปล่าอันนี้ เดี๋ยวรอมันโหลดเต็มก่อนนะ ชาร์จเต็มก่อน คือตัวอะไรอ่ะ อ๋อ น่าจะแบบรวมพวกแบบ monster ที่เป็นแบบพวกในฟาร์มหรือเปล่า แบบพวกวัวพวกหมูอะไรพวกเนี้ย <laughs> นะครับ เนี่ย แต่ว่ามันมาในรูปแบบของตัว Wither เฉยๆอะไรเงี้ยนะครับ เนี่ย พลังก็รู้สึกเหมือนจะเป็นเหมือนกับเจ้าตัว Wither เลย นะครับ เนี่ยเห็นไหม นะครับสำหรับพลังนะ ต่อมาครับผมก็จะเป็นในส่วนของMutant Cow นะก็จะเป็นวัวนั่นเองนะครับนะ ตัวนี้ก็คาดว่าน่าจะไม่มีพลังอะไรเหมือนกันนะ ก็น่าจะแบบแค่แบบโจมตีเฉยๆอะไรอย่างนี้นะฮะเอาแต่มันไปไหนวะนะ เอาทำไมไม่ไปหาวัว อ๋อ มันมาหายตัวนี้นะครับผมนะ ต่อมาครับผม Mutant Goat นะครับผมก็จะเป็นแพะนั่นเองนะ แพะกลายพันธุ์นั่นเองนะ มีหัวเล็กๆงอกออกมาอีกแล้วนะครับผมนะ ตัวนี้ มันทำอะไรได้ไหม มันไม่โจมตีนะ เหมือนตัวนี้จะไม่ดุหรือเปล่า เนี่ยมันไม่ตีนะครับผมนะ อ่ะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ต่อมาครับผมก็จะเป็นในส่วนของ Mutant Zombie Field Piglin นะครับผมไป นี่ก็จะหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ เอาไปฟันเจ้าแกะเฉยเลยนะฮะ นี่นะครับ อะไรประมาณนี้เลยนะ ตัวนี้ก็คิดว่าน่าจะฟันนะครับผมนะ น่าจะปล่อยพลังอะไรไม่ได้นะ จะเป็นการฟันมากกว่านะครับ อะไรประมาณนี้ ต่อมาครับผมก็จะเป็นในส่วนของBee Swarm นะครับ คืออะไรอ่ะ อ๋อ น่าจะเป็นพวกแบบผึ้งโจมตีหรือเปล่า นะ นะครับ คิดว่าน่าจะใช่นะ ต่อมาครับผม Arrow Storm นะ อันนี้ก็จะเป็นไอของไอตัวอะไรแล้วนะที่มันปล่อยออกมา เนี่ยนะครับ ผมก็จำไม่ได้แล้วว่าไอตัวไหนที่มันปล่อยออกมา เนี่ย มันจะเป็นแบบลูกธนูตกลงมาจากก้อนเมฆนั่นเองนะ อะไรประมาณนี้นะครับ โอเคครับ มาเราก็มาดูกันต่อนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ Mutant Witch นะ ก็จะเป็นลูกน้องของไอตัวอะไรแล้วนะที่มันเสกออกมาได้อะที่ผมเสกให้ดูก่อนนั่นเนี่ยไอตัว Mutant ตัวนั้นเนาะ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ มันทำอะไรได้ไหม ตัวนี้ ก็เป็นการฟันโจมตีนะครับผมนะ โอเค ต่อมาครับผมก็จะเป็นในส่วนของ Mutant Zombie Villager นะครับผมนะ ก็จะเป็นซอมบี้ชาวบ้านกลายพันธุ์นั่นเองนะครับ นี่ ก็จะมีหลากหลายรูปแบบเลยนะครับนะ ตัวนี้ทำอะไรได้ไหม น่าจะแค่โจมตีหรือเปล่า แค่โจมตีเฉยๆนะครับ ไม่ได้มีแบบปล่อยพลังอะไรเนาะ ต่อมาครับผมก็จะเป็นในส่วนของ Mutant Witch นะ ก็จะเป็น Mutant แบบพ่อมดแม่มดนั่นเองนะครับ นี่โดบยานะฮะ แล้วยังไงต่อทำอะไรได้ปะ คือยังไง เดี๋ยวลองเสกพวกบล็อกนี้มานะครับ มันทำอะไรได้อ่ะ อุ้ยปล่อยเป็นแบบพวกน้ำยาใส่นะครับ นี่อะไรประมาณนี้เลยนะฮะ นะครับผม โอเค ต่อมาครับผมก็จะเป็นในส่วนของ Mutant Zombie นะครับ นี่ก็จะหน้าตาประมาณนี้เลยนะ ซอมบี้ทำอะไรได้ ซอมบี้ก็น่าจะโจมตีเหมือนเดิมนะครับผมนะ ก็น่าจะไม่มีพลังอะไรนะครับ ต่อมาครับผมก็จะเป็นในส่วนของ Mutant Ocelot นะ นี่เป็นเสือดาวใช่ไหม นี่ แล้วเหมือนจะปล่อยเป็นไอตัวเล็กๆออกมาด้วยนะครับผมนะ โอ้ยมีหลายสีอยู่นะเนี่ย ไม่สิ น่าจะมีแค่2สีหรือเปล่า มี2สีนะฮะ หามันทำอะไรได้ไหม ก็น่าจะเน้นโจมตีหรือเปล่า เจ้าไอเสือดาวเนี่ย โอซิลอตนี่มันเป็นเสือดาวหรือเสือจากัวทุกคน นี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ น่าจะเสือดาวหรือเปล่า นะครับ เนี่ยก็โจมตีอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้มีพลังอะไรเนาะ โอเค ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ Mutant Wolf นะ ก็จะเป็นหมาป่านั่นเองนะ หมาป่ากลายพันธุ์นั่นเองนะครับ ไม่น่าจะทำอะไรหรือเปล่า เราต้องไปตีมันก่อนหรือเปล่า เดี๋ยวผมลอง game mode survival อ๋อนี่ไง นี่ไง มันก็น่าจะโอ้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 ตายนะครับผมจบเลย โอเคครับผมมาก็มาต่อกันใหม่นะครับ เมื่อกี้โดนหมาป่ากัดตายเลยนะฮะ โอเคครับผมต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ Mutant Cave Spider นะครับ ก็จะเป็นแมงมุมถ้ำนั่นเองนะ ตัวนี้ทำอะไรได้ไหมแมงมุม ก็น่าจะโจมตีเฉยๆนะครับผมสำหรับแมงมุมเนาะอะไรวิ่งไปไหนอะ อย่าบอกนะวิ่งไปหาไอ้บล็อกอันนั้นอะนะครับ โอ้โห ลงทุนจัดนะครับ วิ่งมาถึงนี่เลยนะครับไปดูดิ อันนี้เป็นไข่ที่ผมตายเมื่อกี้นะฮะ โอเค ก็น่าจะไม่มีอะไรนะครับสำหรับแมงมุมนะ ก็น่าจะแค่เน้นโจมตีนะครับผมนะ ต่อไปครับผมก็จะเป็นในส่วนของ Mutant Villager นะครับ อุ้ย อะไรอะปล่อยไฟได้ด้วยเหรอ เวอร์จัดนะฮะ Villager นะครับผม ปล่อยไฟได้นะ แต่น่าจะไม่ตีกับไอ้บล็อกนี้หรือเปล่า นะครับ เนี่ยมันปล่อยไฟใส่ไอ้ตัวแมงมุมครับผมนะ Villager ก็น่าจะเป็นแบบพวกตัวดีนะครับผมนะ Mutant Villager อะไรพวกนี้นะ ต่อมาครับผมก็จะเป็นในส่วนของ Mutant Spider นะ ก็น่าจะเหมือนกับเจ้าตัวแมงมุมถ้ำนั่นแหละนะครับ น่าจะไม่มีอะไรแตกต่างกันนะ ต่างกันแค่สายพันธุ์เฉยๆนะ ตัวหนึ่งแมงมุมถ้ำตัวหนึ่งแบบแมงมุมทั่วไปอะไรเงี้ยนะฮะ ต่อไปครับผมก็จะเป็นในส่วนของ Mutant Pillager นะครับผมนะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับทำอะไรได้อะตัวนี้ ก็น่าจะยิงธนูได้เฉยๆนะครับนะ ก็ไม่น่าจะมีอะไรเนาะ ต่อมาครับผมก็จะเป็นในส่วนของ Mutant Snow Golem นั่นเอง มา อุ้ย เท่เลยนะครับ พอกลายเป็นตัว Mutant นะ นะครับ เท่จัดนะ ตัวนี้ก็น่าจะปล่อยน้ำแข็งแบบเมื่อกี้ได้นะครับผมนะ นอกนั้นก็ไม่น่าจะมีพลังอะไรนะครับ เนี่ยเป็นการยิงแบบเป็นบล็อกน้ำแข็งใส่อะไรประมาณนี้นะครับ นี่ ต่อมาครับผม Mutant Ravager นะครับผมนะ ยังไง ก็จะอยู่คล้ายๆกับ Ravager ปกตินะครับผมนะ แต่ว่ามันจะมีเป็นเหมือนหัวเล็กๆงอกออกมาด้านขวาด้วยนะ แล้วก็จะตัวใหญ่กว่าหน่อยนะครับ นะ แล้วก็เข่ามันจะแหลมๆอะไรเงี้ยนะฮะ ก็สำหรับเจ้าตัว Ravager ก็น่าจะทำอะไรไม่ได้นะครับก็น่าจะเน้นโจมตีหรือเปล่า นะครับ เฮ้ยไอตัวนั้นมาอีกแล้วทุกคนเอามาจากไหนเนี่ย เดี๋ยวมันเกิดเองเหรอ ผมไม่ได้เสกนะทุกคนเอ้า จู่ๆก็มาตายตรงนี้เฉย อีอย่างเนี่ยโอเคครับผมต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ Mutant Piglin Boost นะครับผมนะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับตัวนี้เนี่ยทำอะไรได้นะ ก็น่าจะยิงธนูหรือเปล่าอ๋อแต่มันเสกไอ้พวกตัวเล็กๆออกมาได้นะครับผมนะเนี่ย คุณผู้ชมลองสังเกตดูนะมันจะเสกแบบพวกตัวเล็กๆออกมานะครับผมนะ นะครับใช่ป่าวะใช่แหละเนาะเดี๋ยวขอดูทีใช่นะครับเนี่ยมันจะเสกตัวเล็กออกมานะครับต่อมาครับผม Mutant Move Bloom นะครับผมนะไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่านะ เฮ้ยมันเป็นวัวอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเฮ้ยเป็นวัวที่แบบเวลาเดินผ่านไปตรงไหนใช่ไหมมันก็จะแบบมีดอกไม้ขึ้นมานะ นี่มันวัวรักธรรมชาตินี่ นะครับดูดิ เดินไปตรงไหนก็คือแบบเป็นแบบเขาเรียกดอกไม้งอกขึ้นมาอะไรเงี้ยนะครับผมนะนะครับ อันนี้น่าจะไม่ได้เป็นตัวร้ายนะครับผมนะน่าจะเป็นแบบพวกตัวดีๆอะไรพวกนี้นะครับผมนะโอเคครับผมมาเราก็มาดูกันต่อนะครับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ Mutant Creeper นะอันนี้ก็จะเป็น Creeper เฉยๆนะครับผมนะไอตัวก่อนหน้าเนี่ยที่ผมเสกเนี่ยมันจะเป็นราชา Creeper นะครับผมนะแต่ว่าอันนี้มันจะเป็น Creeper แบบปกติเฉยๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าทำอะไรได้ เอา Creeper ตัวนี้คือ <laughs> นิ่งกิ๊บเลยนะครับไม่ทำอะไรเลยนะฮะสงสัยผมคงต้องเอาชาวบ้านมาเหมือนเดิมนะให้มันแบบโชว์พลังให้ดูอะไรอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตแบบเอาบล็อกมาไว้นี้ก่อนโอเค มายังไง Creeper ตัวนี้ไม่ทำอะไรเลยอ่ะทุกคน มันจุดไฟเช็คได้ไหม ผมอยากรู้อ่ะ นะครับเดี๋ยวลองจุดดูนะ จุดก็ไม่ได้นะครับ ตัวนี้ไม่ทำอะไรเลยนะฮะเดี๋ยวผมลองแบบเอาตัวเองแบบว่าไปลองไอ้นี่ดูนะฮะแล้วก็ set world ไว้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาตัวเองเข้าไปหามันดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงเนาะเอาไข่หายมายังไง อ๋อมันตีนะครับผมนะ มันไม่ระเบิดเหรอ ระเบิดได้ไหมโอ้ยแต่ตีแรงอยู่นะทุกคน มันไม่ระเบิดเหรอ ไม่ระเบิดนะทุกคน แต่ว่าตีแรงมากนะครับดูดิโอ้ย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  game mode จุ๊บอ่ะไม่ได้กินนะครับน้องต่อมาครับผมก็จะเป็นในส่วนของ Mutant Enderman นะครับนี่ <laughs> โคตรเท่ดูดิ นะครับทำอะไรได้อะ น่าจะวาร์ปได้เหมือนเดิมหรือเปล่าเดี๋ยวผมเอาไอ้บล็อกนี้มาเหมือนเดิมนะเอามาแทนอะไรดีทุกคนเอามาแทน creeper แล้วกันอ่ะ มันทำอะไรได้อะ Enderman ก็มีการโจมตีนะครับผมนะ แล้วมันวาร์ปได้ไหม อย่าบอกนะว่าวาร์ปไม่ได้ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ ต่อมาครับผม Mutant Dolphin นะ ก็จะเป็นโลมานะครับ นี่ เหมือนแบบฟิวชั่นกับไอตัวอะไรนะ Dopnate เลยนะครับ ดูดิ อย่างตึงนะครับ ทำอะไรได้ตัวนี้ ก็น่าจะแค่โจมตีเฉยๆนะครับเดี๋ยวลองสิงในน้ำดูว่าจะเป็นยังไง นี่ ไปฟิวชั่นกันมานะครับ ดูดิ โคตรเท่นะ ต่อมาครับผม Royal Spider Throne นะ ก็จะเป็นบัลลังก์ของเจ้าตัวราชาแมงมุมนั่นเองนะครับอย่างนี้นะ แต่ว่าผมว่าของ Creeper เท่กว่านะครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ต่อมาครับผม Mutant Blast นะครับผมนะ ไอตัวที่ปล่อยไฟได้นะ ลูกไฟได้ นี่โคตรเท่นะครับทำอะไรได้ไหมยังไง ไอตัว Dolphin เนี่ยมันเรียกเต่าได้เหมือนกันนะทุกคน เนี่ยเห็นไหมมันเสกเต่าออกมาอยู่เนี่ย ไอตัวนี้มันทำอะไรได้เนี่ย มันไม่ตอบโต้เลยเหรอ อย่าบอกว่ามันยิงลูกไฟไม่ได้ เอาไปลงน้ำให้ตัวเองตายอีกนะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ช่างมัน ต่อมาครับผม Royal Zombie Throne นะ นี่จะเป็นบัลลังก์ของเจ้าตัวซอมบี้นะ นี่ก็ไม่ได้เท่อะไรสักเท่าไหร่นะ ต่อมาครับผม อันนี้จะเป็น Royal Skeleton Throne นะ บัลลังก์ของ Skeleton นะครับ นี่ ประมาณนี้นะฮะ ต่อมาครับผม อันนี้จะเป็น Royal Pillager Throne นะ ก็จะเป็นบัลลังก์ของ Pillager นะครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ โอเคครับผมมา เราก็มาดูที่เหลือกันเนาะ ก็จะหมดแล้วนะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ Mutant Horse นะ ก็จะเป็นม้ากลายพันธุ์นั่นเองนะครับทำอะไรได้ไหมม้ากลายพันธุ์ก็น่าจะเน้นโจมตีเฉยๆนะครับ คิดว่าน่าจะทำอะไรไม่ได้นะครับ ต่อมาครับผมก็จะเป็นในส่วนของ Mutant Royal Zombie นะ ก็จะเป็นราชาซอมบี้นั่นเองนะครับนี่หน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ มาเดี๋ยวมาดูกันว่าซอมบี้เนี่ยทำอะไรได้นะ ตัวราชานะครับ อย่าบอกนะว่าเน้นโจมตีเฉยๆ โอ้โห ไม่เหมือน Creeper เลย Creeper เนี่ยแบบปล่อยพลังได้นะครับเอ้ย ปล่อยได้อยู่นะครับเมื่อกี้ เหมือนมันเป็นแบบเรียกก้อนหินออกมาปะเป็นบล็อกปะเมื่อกี้ ดูไม่ทันนะ ไหนโชว์หน่อย เนี่ย หยิบหินมาปานะครับผมนะ หยิบบล็อกมาปาอะไรงี้นะฮะ ต่อมาครับผม Mutant Spider King นะ ก็จะเป็นราชาแมงมุมนะครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เอาแล้วมันไปขี่วัวเฉยเลยนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าแมงมุมเนี่ยทำอะไรได้นะ ราชาแมงมุม นี่เสกใยออกมาได้นะครับผมนะ นี่ อ๋อ นี่ไงพลังอันนี้เป็นของซอมบี้นะที่ผมถามก่อนหน้าเนี่ยคุณผู้ชมจำได้ใช่ปะว่าแบบมันคือพลังของตัวอะไรนะ สรุปคือพลังของซอมบี้นะครับผมนะ นี่ส่วนไอ้เจ้าตัวแมงมุมนะครับผมเรียกแบบใยออกมาได้นะ นี่ ประมาณนี้เลยนะครับ มันเรียกลูกน้องไม่ได้เหรอ นะครับเมื่อกี้เหมือนแมงมุมมันจะมีแบบปล่อยใยเป็นวงกลมด้วยปะ เหมือนผมจะเห็นอยู่นะ ใช่ปะ หรือเปล่าเหมือนผมเห็นจริงๆนะแบบปล่อยใยเป็นวงกลมเลยอะรอบตัวมัน มีผมตาฝาดไปทุกคน อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เอาไม่ปล่อยใยให้ดูแล้วอ่ะ สรุปเป็นการแบบโจมตีเฉยเลย นะครับโอเคเอาเป็นว่าช่างมันละกันเนาะ ต่อไปครับผมก็จะเป็นในส่วนของ Mutant Spider Queen นะก็จะเป็นราชินีแมงมุมนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวเมียนั่นเองนะครับ ส่วนพลังคิดว่าก็น่าจะเหมือนกับเจ้าตัวราชาเลยนะ น่าจะหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ อ๋อตัวนี้น่าจะเรียกไอ้พวกแมงมุมตัวเล็กได้หรือเปล่าเนี่ยไอ้นี่มันเป็นไข่แมงมุมนะผมจำได้เดี๋ยวมันจะมีแมงมุมตัวเล็กออกมาปะเดี๋ยวลองรอดูนะผมว่าใช่นะเดี๋ยวมันน่าจะแบบมีแมงมุมตัวเล็กออกมานะครับเจ้าตัวควีนน่าจะแบบแค่เฝ้าไข่หรือเปล่า แบบดูแลไข่อะไรเงี้ยนะครับอ้าวแต่ว่าโดนตีตายหมดเลยไข่ นะครับผม น่าจะใช่นะน่าจะเป็นการวางไข่นะเนี่ยมันมีไข่อยู่ผมจำได้เดี๋ยวให้ดู ไข่ของเจ้าตัว เนี่ย เอ้ยอันนี้นะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะมันเป็นแบบเมื่อกี้เลยนะครับเนี่ย เห็นไหม อ๋อนี่ไงมันปล่อยเป็นวงกลมให้ดูแล้วนะครับเนี่ยโอ้ตั้งนานไม่ปล่อยนะสรุปใช่ไหมอ๋อใช่นะครับผมผมมั่วอะไรของผมเนี่ย เอาแต่พอมันปล่อยไข่ออกมาทำไม ตัวผู้ไปฆ่าอ๋อมันน่าจะไม่ถูกกันหรือเปล่า เอาสรุปลูกมันก็ไปฆ่าแม่มันเองอีกไปตีแม่มันเองอีกอะไรเนี่ย ผมนี่งงไปหมดละนะครับ แต่สรุปก็คือไอตัวราชินีเนี่ยมันปล่อยไข่ได้นะเนี่ยสรุปผมถูกแล้วนั่นแหละนะผมงงอะไรของผมเนี่ยต่อมาครับผมก็จะเป็นในส่วนของ Mutant Royal Skeleton นะ เป็นราชา Skeleton นั่นเองนะ ก็สำหรับ Skeleton ก็น่าจะยิงธนูได้เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับแต่ว่าไอ้นี่มันจะเสกแบบไอ้นี่มาได้นะลูกน้องออกมาได้นะครับนี่แล้วก็จะเสกแบบไอ้เจ้าตัวไอ้อะไรนะ Emerald Storm นะก็จะเป็นลูกธนูจากไอ้ก้อนเมฆอ่ะ นะครับผมนะนี่อันนี้ก็จะเป็นพวก mutant กลายพันธุ์ทั้งหมดที่มีอยู่ใน add-on อันนี้นะครับก็จะมีอะไรประมาณนี้เลยนะครับโอเคต่อมาก็จะเป็นในส่วนของพวกอาวุธนะก็จะมีประมาณ5อย่างนะเป็นดาบนะครับผมนะโอเคซึ่งแต่ละอันเนี่ยมันก็จะมีเอฟเฟกต์ที่แตกต่างกันออกไปนะครับนี่มันก็จะมีเอฟเฟกต์ให้เล่นอะไรประมาณนี้นะแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีพลังอะไรวิเศษอะไรขนาดนั้นนะพลังมันก็ไม่ได้เวอร์วังอะไรขนาดนั้นนะครับเนี่ยแต่ว่ามันมีเอฟเฟกต์ให้เล่นนะเนี่ยแต่ละดาบมันก็จะมีเอฟเฟกต์อะไรประมาณนี้เลยนะครับเนี่ย เอฟเฟกต์ก็ไม่ได้เวอร์สักเท่าไหร่นะครับเนี่ยแต่ละดาบมันก็จะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันออกไปนั่นเองนะ เนี่ย เห็นปะ อะไรประมาณนี้แหละ นะครับผมอ่ะก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับ add-on ที่มีชื่อว่า Land Mutant นะครับผมนะก็สำหรับคุณผู้ชมคนไหนเนี่ยที่สนใจหรือกำลังหา add-on เกี่ยวกับพวก monster กลายพันธุ์นะผมก็แนะนำ add-on อันนี้ไปลองเล่นกันดูนะเพราะว่า monster ทุกตัวเนี่ยมันเกิดได้เองตามธรรมชาติหมดเลยนะแต่ว่าคุณผู้ชมเองเนี่ยก็ต้องไปหากันเอาเองเนาะว่าแต่ละตัวเนี่ยมันเกิดที่ตรงไหนกันเนาะเพราะว่าผมเองก็ไม่มีข้อมูลของ add-on อันนี้เลยนะครับนะก็ยังไงถ้าเกิดคุณผู้ชมคนไหนเนี่ยมีข้อมูลเกี่ยวกับ add-on นะก็สามารถคอมเมนต์แบ่งปันกันได้นะครับผม โอเคยังไงเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็คงไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะยังไงก็ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดหรือว่าผมตกหล่นอะไรไปหรือว่าไม่ได้รีวิวอะไรไปในคลิปนี้หรือว่าตอนนี้นะครับผมก็ต้องกราบขออภัยกราบขอโทษคุณผู้ชมมาณจุดๆนี้ด้วยนะครับผมโอเคเป็นว่าเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับผมก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันนะครับผมบ๊ายบาย